กราบนมัสการพระสงฆ์ไทยในสวีเดนเจ้าค่ะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆคนไทยในสวีเดนนะคะ ไลฟ์นี้เป็นตอนที่ 7 สำหรับซีรีส์ ธรรมะกับภาษาสวีเดน หรือภาษาสวีเดนสำหรับพระสงฆ์นะคะ วันนี้ Magrood ขอนำเสนอคำว่าตรัสรู้และคำที่เกี่ยวข้องนะคะคำว่าตรัสรู้ ผู้ที่ตรัสรู้ตรัสรู้เขาใช้คำว่า upplyst upplyst นะคะ upplyst upplyst คำนี้เป็นคำคุณศัพท์ เป็นคำคุณศัพท์นะคะ adjektiv upplyst หมายความว่ามันจะใช้คู่กับคำนาม Buddha blev upplyst พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะคะคำนี้มันมาจากรากศัพท์คือ upplysa upplysa มาจากคำว่า upp บวกกับคำว่า lysa upp บวกกับคำว่า lysa lysa แปลว่าส่อง แปลว่าฉายไฟฉายแสง upp แปลว่าให้สว่างขึ้นนะคะ แปลว่าส่องให้สว่าง upplysa หรือแปลว่าแจ้งให้ทราบนะคะ upplysa แปลว่าแจ้งให้ทราบก็ได้ นะคะ มาจากคำว่า upp บวกกับ lysa ก็คือ lysa upp รากศัพท์จริงๆ ถ้าสมมติว่าเห็นคำแปลกๆ ลองแยกออกมาแล้วก็สลับกัน upplyst มาจากคำว่า lysa upp นะคะ ต่อไป คำว่า upplyst เป็นคำคุณศัพท์ ถ้าสมมุติว่าเป็นคำนาม เป็นคำนามเขาจะใช้คำว่า upplysning เป็นคำนาม substantiv upplysning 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 ถ้าเห็นนิ่งๆ ถ้าเห็นนิ่งๆ นี่แสดงว่าเป็นคำนามนะคะ upplysning แปลว่าการตรัสรู้ ภาษาไทย ถ้ามีคำว่าการแสดงว่าเป็นคำนาม upplysning การตรัสรู้ ต่อไปเสร็จแล้ว แล้วที่นี่เขาจะใช้นะคะ อย่างเช่น upplyst แปลว่าที่หรือซึ่งตรัสรู้ ถ้าจะบอกว่าผู้ตรัสรู้เขาจะใช้คำว่า den upplyste ถ้าเป็นผู้ชาย ถ้าเป็นผู้ชายจะใช้คำว่า den upplyste ถ้าเป็นผู้หญิงใช้ den upplysta แต่ส่วนใหญ่ที่เห็น Magrood จะเห็นเขาใช้ den upplyste แปลว่าผู้ตรัสรู้ ผู้ตรัสรู้ den ในที่นี้ไม่ได้แปลว่ามันนะคะ den ที่บวกกับคำคุณศัพท์ที่ใช้แบบเจาะจงคือเติม er บ่งบอกความเป็นผู้ชาย den upplyste แปลว่าผู้ตรัสรู้ ต่อไปไหนๆมีคำว่าผู้ตรัสรู้แล้วเอาคำว่าตื่นด้วยนะคะ vaken vaken แปลว่าที่ตื่น ซึ่งตื่นแล้ว นะคะ เหมือนเวลาที่คนเราตื่นแล้วเราก็บอกว่า jag är vaken ฉันตื่นแล้วอยู่ในสภาพตื่น jag är vaken jag är vaken vaken คำนี้เป็นคำคุณศัพท์ คำคุณศัพท์นะคะ Jag är vaken แต่ถ้าจะบอกว่าฉันกำลังตื่นก็เป็น jag vaknar jag vaknar หรือว่าฉันตื่น ตื่นเป็นประจำกี่โมงกี่ยาม Jag vaknar klockan halv åtta สมมุตินะคะ Jag vaknar klockan halv åtta ฉันตื่น7:30ถ้าอยู่วัดก็อาจจะต้อง Jag vaknar klockan halv fyra ตีสามครึ่ง Jag vaknar klockan fyra Jag vaknar klockan fyra ใส่คำว่า varje dag ไปด้วยก็ได้นะคะ varje แปลว่าทุกๆ dag แปลว่าวัน varje dag แปลว่าทุกๆวัน Jag vaknar klockan fyra varje dag ฉันตื่นตีสี่ทุกวัน อันนี้ให้เห็นความแตกต่างนะคะ เรื่องคำคุณศัพท์กับคำกริยา ต่อไปถ้าจะบอกว่าผู้ตื่น ผู้ตื่นเขาใช้คำว่า den vakne den vakne แปลว่าผู้ตื่น den vakne ผู้ตรัสรู้คือ den upplyste den upplyste ผู้ตื่น den vakne ส่วนผู้เบิกบาน Magrood ยังหาไม่เจอนะคะ ถ้าเจอแล้วเดี๋ยวมาทำไลฟ์ให้อีกที โอเคนะคะ วันนี้มีเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวทบทวนนะคะ ทบทวน Magrood ลองเขียนให้ ลองอ่านกันดูนะคะ Upplyst Upplyst แปลว่าที่ตรัสรู้ ซึ่งตรัสรู้เป็นคำคุณศัพท์ ผู้ตรัสรู้ den upplyste ผู้ตรัสรู้ den upplyste ต่อไปตื่นคือคำไหนคะ ลองเขียนได้ไหมคะ ตื่น ผู้ตื่น เอาตื่นก่อนเฉยๆก็ได้ที่เป็นคำคุณศัพท์ vaken vaken ส่วนผู้ตื่นคือ den vakne den vakne นะคะ ต่อไปการตรัสรู้ การตรัสรู้ คืออะไรคะ คือ upplyst Magrood บอกว่าถ้ามีนิ่งนิ่งอิงอิงอันนี้คือคำนาม upplysning upplysning สะกดผิดต้องมี s ตัวเดียวนะคะ upplysning upplysning การตรัสรู้ วันนี้พอเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวถ้าเจอคำศัพท์ใหม่ๆที่น่าสนใจ Magrood จะนำมาเสนออีกนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ